สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะทุกคน มาค่ะไปทำงานด้วยกัน นี่ค่ะ 7:10 นะคะ นี่ก็คือหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะทุกคนรถแต่ละคันนะคะ โอ้อันนี้เราไม่ได้ทำไว้ โอ้ นู่นค่ะรถน้องนาง โอ้ รถน้องนางอยู่นี่ค่ะ ดูน้ำแข็งจับ โอ้ เดี๋ยวติดรถก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน สตาร์ทรถแล้วเราก็จะเปิด ที่ละลายน้ำแข็งนะคะ พอดีว่าเมื่อวานนี้บุ๋มเอาที่ปิดข้างหน้ารถ ปิดรถไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอาออกกันนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็น แผ่นอลูมิเนียม นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ ดูที่ผมได้ปิดไว้นะคะทุกคน นี่ก็คือที่ตักหิมะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะติดสตาร์ทรถแล้วก็ เปิดไอ้ที่ละลายน้ำแข็งไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตัวช่วยเราจะได้ไม่ต้องขูดข้างหน้าเยอะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเก็บ นี่นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะได้ใช้อีก นี่ค่ะ ดูนะคะทุกคน ก็จะแชะตรง แซะตรงไฟนี่ออกนะคะ เพราะว่าเวลาเปิด มันก็ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย นะคะ รถคันหลังจะได้มองเห็นเรานะคะ โอ้ย ชีวิตในเมืองนอกค่ะทุกคน ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกอย่างนะคะ โรยด้วยน้ำแข็งค่ะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ เราจะแซะตรงนี้ออกก่อน เพราะว่า ลืมมาที่ปัดน้ำฝนขึ้นนะคะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ตอน ขากลับ จะปัดน้ำฝนแล้วทีนี้มันเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เราก็จะ <laughs> ขับได้แล้วค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ผมขออนุญาตไปทำงานก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่ค่ะ ชีวิตในต่างแดนกับน้ำแข็งนะคะ ช่วงหิมะมา พายุหิมะเข้าในรอบ 15 ปีค่ะ ในโซนที่ผมอยู่ นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ